สวัสดีค่ะวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสงขลา พามาชม หมู่บ้านต้นแบบ น้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เรื่องการปลูกผักพืชผักสวนครัวมากกว่า สิบ ชนิด เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสงขลาโดยนักวิชาการผู้รับผิดชอบงาน การน้อมนำแนวพระราชดำริของกรมสมเด็จพระเทพรัตนรัตนราชสุดา เรื่องการปลูกผักพืชผักสวนครัวมากกว่า สิบ ชนิด เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร วันนี้เราได้รับการประสานงานจากทางท่านพนักงานอำเภอสะเดามาดูหมู่บ้านต้นแบบของอำเภอสะเดาในเรื่องของการน้อมนำแนวพระราชดำริการปลูกผัก เราอยากรู้ไหมคะ อยากรู้ก็ตามไปดูกันเลยค่ะ
สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม ลองชิมเต้าหู้ยี้เต้าคั่วมีหรือขนมไข่ ไอละสครีมไข่แข็งถั่วเขียวครองแครงข้าวมันแกงไก่ ข้าวฟ่างข้าวเม่าข้าวยำโรตีเหนียวดำซาลาเปาลูกใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้โรงงิ้วใครอย่าแซงคิ้วแม่ค้าแกปากไว
หนึ่งพัฒนากร หนึ่งหมู่บ้านต้นแบบปลูกผัก บ้านโคกเนียนออก อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลาค่ะ
สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลา